กางง่ายครับ
กางง่ายนะเต็นท์มาร์กนี่
ก็มีทั้งอุปกรณ์
อุปกรณ์
แล้วก็รูปสวยๆจาก ทีม
สมาชิก
จากสมาชิกเต็นท์มาร์คครับผมสามารถก็เข้าไปดูกันได้นะครับป้ายยากันเลย
โอเค
100 ปีอย่าง
100 ปีนี่100 ปี
เต็นท์ที่แบบสูงๆโปร่งๆแล้วแบบ
ครับผม
ไม่ต้องก้มเยอะ
เราอยากทำที่นี่ให้เป็นเหมือนบ้านคือทุกคนมา เหมือนอยากให้เขาได้ความอบอุ่น
ระดับที่2อ่ะเขาจะมีคนแบกไปนอนในห้องน้ำ
สนับสนุนโดย Notway Outdoor เต็นท์หลังคารถ rooftop เต็นท์มีนัดคาเฟ่นัดกันดูแลสุขภาพ
วันนี้ Rare Camping ครับยังอยู่กันในบรรยากาศของเต็นท์ Mark and Friend ครั้งที่ 3 นะครับแล้วก็ ยังอยู่ที่เทนชิคเฮมนะครับเพชรบุรีวันนี้ของรางวัลเยอะเลยเนาะ ของรางวัลประมาณ 10 รถตู้ แล้วก็เนี่ยฮะงานนี้ก็จะมีเสื้อที่ระลึกเนาะแล้วก็นี่คือผู้โชคดี เดี๋ยวเขาจะคนเหล่านี้คือคนโชคดีที่จะร่วมจับฉลากนะแล้วก็มาลงทะเบียนอัปเดตกัน วันนี้การเดินทางของเราครับต้องขอบคุณด้วยครับเราเดินทางมากับ Notway Outdoor นะครับเรา ใช้ rooftop หลังคาเต็นท์ในการเดินทางในการ camping ของเราครั้งนี้มาร่วมงานกับเต็นท์มาร์คนะครับแล้วก็ เข้าไปดูได้นะครับรายละเอียดเขาจะมีเรื่องของเต็นท์ rooftop หลังคาเต็นท์นะครับแล้วก็ accessory ต่างๆที่จะเข้ามาที่จะเสริมเติมรถพวก rooftop นะครับแล้วก็ถือว่าเป็นหนึ่งใน เรื่องราวหรือเป็นหนึ่งใน shop ที่น่าสนใจมากไม่ว่าจะเป็น power box หรือว่าเป็นในส่วนกระติกน้ำแบรนด์ที่ต่างๆหรืออะไรต่างๆอ่ะก็มีให้ติดตามกันได้เข้าไปดูนะครับในส่วนของโครงการม้าไม้ นะครับอยู่แถวนนทบุรีก็เข้าไปดูในทางเพจง่ายๆก็คือ Notway Outdoor การเดินทางของเราครั้งนี้ครับก็ต้องขอบคุณอีกส่วนนะครับก็คือในส่วนของโรงกาแฟคั่วละมุนนะครับโรงกาแฟคั่วละมุนก็มีทั้งกาแฟคั่วเข้มคั่วกลางคั่วอ่อนนะครับหรือจะเป็นซอง drip ใส่น้ำร้อนไปก็มีนะครับก็เข้าไปดูได้นะครับในเพจโรงกาแฟคั่วละมุนหรือหากได้กาแฟดีๆอย่างกาแฟคั่วละมุนแล้วนะครับ blend เสร็จแล้วก็มาใช้กับเครื่องทำกาแฟของ s t a r l e s o Thailand ก็อย่างเงี้ยก็แนะนำกันได้ก็มีหลากหลายรุ่นเลยนะครับหากได้รุ่นอื่นๆหรือสนใจรุ่นอื่นหรือเข้าไปดูรายละเอียดก็เข้าไปดูใน s t a r l e s o Thailand นะครับก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับ ให้พูดหนึ่งอย่างของเต็นท์มาร์คที่ดีที่สุด อยากจะโอ้อวดกับคนใช้เต็นท์อื่นว่ายังไงดีเต็นท์มาร์คในส่วนดีที่สุดของคุณเล็ก
กางง่ายครับ
กางง่ายนะเต็นท์มาร์คนี่
หลายรูปทรง
ของคุณเล็ก
กางง่ายแล้วก็เล่นได้หลายรูปทรง
มีสองเห็นไหมมีสองแล้วก็เนื้อผ้าอีกนะเนี่ยถ้าแย่สุดของเต็นท์มาร์คที่คนปรับปรุงด่วนเลยนะ คืออะไรครับ ความคิดเห็นส่วนบุคคล
น่าจะเป็นพื้น
พื้นนะพื้นยังไงดีครับพื้น
คือพื้นเนี่ยเขาจะได้กลุ่มของ ของสไตล์โซโลอย่างเดียว
ใช่ใช่เขาจะเปื่อยๆเขาจะ
แล้วก็นอนเตียง
นอนเตียง
นอนเตียงนอนพื้นอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าเขาจะไม่ได้กลุ่มของคนที่เป็นครอบครัวคนที่เป็นอะไรเงี้ย
นอน cot นอน cot นอน family คนที่แบบ
ใช่
ลงมาไม่ใช่โซโลก็จะ
ใช่พอกลุ่มเนี้ยไม่ได้ปุ๊บยี่ห้ออื่นเขาก็มาตีเป็น ตลาดของกระโจมแต่ว่ามีพื้น
หรือไม่ถ้าจะใช้ก็ต้องหาอย่างอื่นมาใส่
ใช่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 ครับ
สำหรับคนไม่ชอบ cot ก็ต้องปรับปรุงให้
ประมาณนี้ครับประมาณนี้
ซึ่งดูแล้วก็ไม่ได้ยากคนอื่นก็ทำกันมานะก็มี
ไม่ได้ยากครับไม่ได้ยาก
inner เพิ่มไหมครับ
มีครับแต่ว่า inner เขาก็มันไม่พอใส่แล้วมันไม่กระชับไม่สวยไม่อะไร
มีอยู่แล้วนะ มันไม่ได้ เอา อยากจะติดตามกลุ่มเราเข้าไปยังไงบ้างได้บ้างพี่เข้าไป
เข้าไปในเพจเลยครับพี่บอยอธิบาย
เพจพี่บอยเพจอะไร
เพจ Tent Mark Thailand Club ครับผม
เต็นท์มาร์คไทยแลนด์ครับนะถือว่าติดตามพวกเราได้ในนั้นมีอะไรบ้างเคลื่อนไหวแล้วป้ายยาแน่เลยเนี่ยป้ายยาแน่
ในนั้นนะครับก็มีทั้งอุปกรณ์
อุปกรณ์
แล้วก็รูปสวยๆจาก
จากสมาชิก
ทีม จากสมาชิกเต็นท์มาร์คครับผมสามารถก็เข้าไปดูกันได้นะครับป้ายยากันเลยครับ
ป้ายยาถือว่าเป็นแหล่งข้อมูลความรู้นะพี่นะเนี่ยผมเห็นพี่ชลลงบ่อย
ใช่ครับใช่ครับ
ลงอะไรที่ไม่ค่อยมีสาระ <laughs> เอาเล่น
ไม่มีสาระ ไปก๊อปรูปเข้ามาแล้วก็มาลงครับ
เราเห็นไหมเป็นคนอย่างนี้เลยก็สาระความรู้ติดตามมาได้นะเต็นท์มาร์ค
ครับ ได้ครับ
อนาคตมีอะไรแบบขยับขยายใหญ่โตมีแผนอะไรบ้างไหมครับท่านประธาน
ผมยังไม่มีความคิดเลย แต่ตอนนี้สมาชิกมันก็เพิ่มมาเรื่อยๆนะครับ
<laughs> ตอนนี้อยู่เท่าไหร่
ตอนนี้หมื่นกว่า
หมื่นกว่านะ
หมื่นกว่ามันก็ไปลองจากญี่ปุ่น
วันนี้มางานเต็นท์มาร์คพี่
ครับผม
ถูกต้อง
แล้วได้ข่าวว่าไอ้ข้างหลังนี้มันไม่ธรรมดาเลยนะพี่
สวนทุเรียนเหรอ
<laughs> โอ้ชอบเล่นมุกไอ้เขียวๆเนี่ยเขียวๆฟ้าๆเนี่ยพี่
อ๋อ
ธรรมดาไหมพี่
ตัวนี้ก็
แม่ก้องถามพี่
เหมือนกับ รุ่นก่อนหน้าแหละแต่มันก็เปลี่ยนสีแค่นั้นเอง
เมื่อกี้ผมอ่าน
ค่อนข้างจะแพงนะ
แต่ว่ามันบังเอิญว่า
ในไลฟ์สดเขาบอกว่า
พอสีมันมาแล้ว
สีมัน
เท่าไหร่
ลูกค้าไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
แต่ล่าสุดพี่เอซื้อมาเท่าไหร่
อ๋อเหรอพี่ไอ้นี่ไม่ชอบนะแต่วันนี้มางานแล้วแบบมันจะแบบ
ไม่สมัยก่อนเนี่ยเปิดตัวเลย ไม่มีเลยเหรอ
มันโดดเด่นเหลือเกินถือเป็นคนหนึ่งที่ชอบเต็นท์มาร์กไหมพี่หรือว่าโดย character ปกติอะ
คือ ครับผม
กี่บาทครับพี่ตัวนี้
ผมมีสองหลังเลยฮะ
สองหลังเลยพี่อ๋อแล้วเป็นไงพี่
ประมาณถ้าใช้แล้ว
ข้อดีของเต็นท์มาร์กแล้วทำไมถึงพี่อีทเลือก
60,000นี่คือใช้แล้วนะครับ
นะ
คือเราชอบทรงมันอยู่แล้ว
แต่ถ้าไม่จุด
ตรง
เป็นทรง
ไม่เคยจุดเลย
ทรงสามเหลี่ยมมันนะ
ได้เป็น
ทรงกระโจม
กระโจมใช่พี่
85,000
ใช่ทรง
พี่ก้องบอกว่า
ผิวเดิมเพราะอะไรรู้ป่ะ
แล้วก็
ไม่ต้องขนกลับเอา
ตั้งใจเลยว่า
คุณมาจาก
วางไว้พี่ก้องซื้อหมด
ต้องการสีเขียวแล้วก็สองหลังแล้วก็มี
คุณมาจากยุโรปนี่นะ ค่าส่งหนักมากนะ
tarp
นี่นะ
ตรงกลางต่อได้อย่างเงี้ย
42 กิโลนะถ้าจะไม่ผิดนะ
ครับพี่
มันจะเข้ากับอุปกรณ์เปโตรแม็ก
ในประเทศไทยมีอยู่ตัวหนึ่งยังไม่เคยจุดพอ
ดำๆหน่อย
เขาบอกว่าเจ้าของแบรนด์ไม่เอาอะไรมาเลยนะครับอุปกรณ์
<laughs>
จริงไหมครับให้โอกาสแก้ไขให้โอกาสแก้ตัว
พี่ก้องบอกว่าพี่ต๋อง ตัวนี้เอาวางไว้เลยเรื่องราคาไม่
ก็
มีบ้าง
ต้องพูดถึง
เอามาอีกนิดหน่อยเอา
กล้องเขาต้อง
แล้วแต่ไม่ได้เอากลับนะครับเดี๋ยวให้เข้าไปอีก
เก็บไว้ นะครับแต่น้องบอกเอาไป30,000
ก็
นะ
ก๊อกก็น่าจะโอเคนะอย่าบ่นนะ
น้องบอกไป 30,000เถอะพี่ก้อง
หอยหน่องเป็นนี่บริษัทครั้งที่อะไร
คนดูอ่ะชอบถามว่าก๊อกอ่ะ
ฮะ เนี่ยไอคนที่ดูไลฟ์สดวันนี้มันถามว่าครั้งที่อะไรแล้วเต็นท์มาร์กเนี่ย
บางแคมปิ้งอ่ะเขามีหุ้นอยู่กับ <laughs> ทางนี้ไหม
เต็นท์มาร์คครั้งนี้เนี่ยไม่ได้ประหลาดหรอกว่าคำว่าเป็นมาร์คอ่ะ
ได้ โอเคก็ถือว่าติดตามยังไงได้บ้างพี่ปิโตแม็กของพี่
ครั้งนี้น่าจะเป็นครั้งที่สอง
ก็ ติดตามใน Petromax Thailand ครับ
สามครั้งที่สามเห็นไหมไวเหมือนโกหก
ปิโตแม็กไทยแลนด์นะครับพี่
Facebook นะครับ
ไว
แล้ว
ครับ
มาก
ก็
เฟซบุ๊ก
ไวมาก
IG ก็ Petromax Thailand เหมือน
วันนี้สิ่งที่เป็นเต็นท์มาร์คเนี่ยกำลังจะฉายให้เราดูว่า
นะก็เข้าไปดูก็เป็น accessory ของเครื่องใช้ในแคมป์นะพี่เนาะ
สิ่งที่ทดแทนด้วยแสง
เรื่องของเครื่องครัวหลักๆนะแล้วก็มันก็มีเป็น
ของดวงจิตเนี่ยนั่นคืออิทธิฤทธิ์ของคำว่า
อาจจะแบบเป็นออกเป็นงานเฉพาะของมันก็เลือกใช้ดูครับผมว่า
พายพ่นพิษนั่นคืออิทธิฤทธิ์ของคำว่าทินนี่เต็นท์มาร์คเนี่ยเราไปญี่ปุ่นนะครับครับผม
แต่เขาบอกอย่างที่
เขาไม่ได้ใช้หน้า
พิธีกรบอกเมื่อตอนเย็นๆเขาบอกว่า
ร้อนนะเขาไม่ใช้หน้าหนาวนะครับผมจะบอกให้
คนขายแบรนด์เนี้ย ไม่รวย
จริง ๆ จริงเหรอพี่
เพราะว่าใช้จนตาย
ผมเนี่ย ผมไม่รู้
ก็ไม่พัง
ใช่
คุณเปิดคลิปผมดูเลยแคมป์ซาฟารี
<laughs> โอเค
การันตี100 ปีอย่างน้อย
55 ผมไปญี่ปุ่นนะครับสปริง
100ปีพี่ 100 ปีอ่ะแล้วไงล่ะ100 ปีนะ
บาร์นี่ผมไม่เห็นเลย
ลูกพี่ฮะลูกพี่เราทำ
เป็นไงครับพี่น้องกี่เดือนได้เตรียมการมางานนี้
ก็คุยกับพี่ก้องตั้งแต่ตอนเริ่มทำลานครับ
ครับผม
ได้เริ่มทำลานเราก็
ครับ
พี่ก้องเองก็เอ้ยอยากทำให้มันมีความสุขว่ะหน่องทำไงดีวะ
ให้มีความสุขเหรอพี่ก้องมาใช้คำนี้เหรอพี่โอ้ย
ใช่ ใช่ฮะ ผมก็เลยบอก พี่มือผมอาจจะไม่ถึงว่ะ
อ่าละ
แต่ว่าวันนั้นมางานบิ๊กลีฟ
อ่า
ได้อาจารย์สองพีเอส
อ่ารีบเราก็เจอกันอะไรไร้สายครับพี่
เฮ้ย ก็เจอกันแล้วก็ เอามานั่งคุยกันอะไรที่ปรับปรุงนิดหน่อยก็พี่ก้องก็ลุยเต็มที่
ครับผม ครับครับ ลุยกัน นะ
ใช่ครับ
จนเกิดเป็นลานก่อนนะเอาประเด็น
ใช่ครับเป็นลานก่อน
แรกคือลานที่แบบว่า ผมว่าติดอันดับหลายคนพูดผมว่า
โอ้โห
มันจริง
มันสวยสวย
ต้องลองมาสัมผัส
สนับสนุนโดย JPX ที่ 1 เรื่องแอร์เคลื่อนที่
บอกว่าแล้วเขาจัดงานอะไรหรือวันนี้งานอะไรกันลูก
อยู่กันในบรรยากาศเต็นท์มาร์คแอนด์เฟรนด์ครั้งที่ 3 นะครับแล้วก็เนี่ยบรรยากาศก็มีเด็กๆก็มีนะฮะไม่ใช่แบบมีเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่นะครับสำหรับ
วันนี้งานชื่อเต็นท์อะไร
Campster นะครับที่เราเดินทางกันมาก็ต้อง
อ๋อมาเป็นก๊วนเลย
มีผลิตภัณฑ์ที่เป็นเสื้อแล้วก็เป็นหมวกที่เห็นอยู่เนี่ยครับแล้วก็ในส่วนของเสื้อเวสเสื้ออะไรอย่างเงี้ยก็เข้าไปอุดหนุนกันได้นะครับก็ เพื่อจะได้นำรายได้เข้ามาต่อเติมในหรือเรื่องราวการถ่ายทำผลิตรายการให้ได้รับชมกันนะก็ต้องขอบคุณล่วงหน้าเข้าไปดูในเพจเรานะครับ
รักคุณพ่อคุณแม่มากไหม
Campster นะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันต่อว่ามีอะไรบ้างที่แบบสนุกสนานแล้วก็จากชาวเต็นท์มาไปกันครับ กลุ่มนี้เขาป้ายยากันหนักไหม
หนักหนักพี่
หนักเหรอ
ตอนแรกอะผมหาเต็นท์ที่แบบสูงสูงโปร่งๆแล้วแบบ
ครับผม
ไม่ต้องก้มเยอะ
ครับผม
ผมก็มาเจอตัวนี้
ตัวนี้ใช่ไหม
แล้วเข้ากลุ่มมา
รู้สึกว่าเต็นท์มาร์คมันมีข้อดีกว่าเต็นท์อื่นๆยังไงบ้างในความรู้สึกของเรา
อย่างแรกเลยพี่กางง่ายมัน
กางง่าย
ผมมันไม่ชอบตอกสมอเยอะเต็นท์มาร์กก็ตอกสมอน้อยมาก
ครับผม สัก4ตัวอยู่ใช่ไหมฮะ 4-5 ตัว 5ตัวครับผม
ประมาณ 5ตัว ก็ขึ้นแล้ว
ใช่ที่เหลือใช้แฟนใช้เพื่อนตอก
<laughs>
เราจะได้ตอกน้อยๆ <laughs> ก็ขึ้นแล้ว
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมไม่ชอบกาง tarp ด้วยเพราะว่ากาง tarp มันก็ต้องตอกสมอเยอะอีกอ่ะ
โอเคครับ
อันนี้ก็คือ
เป็นอะไรกับสมอไหมครับไม่ถูกกันเลยรับไม่ได้เลยไอ้สมอเนี่ย
ตอกเยอะๆแล้วมันหน้ามืดพี่เราแบบ
เป็น เป็นปัญหาเรื่องข้อต่อมือ มันจะมีปัญหาทำให้วิงเวียนถ้าใช้ข้อมือเยอะ
<laughs>
<laughs> อันนี้อำเล่นโอเคก็คือตอกน้อยก็ไม่ต้องกาง tarp เขา
ใช่ใช่
โดย body เขาก็เป็น tarp ไปในตัวแล้ว
ใช่ใช่
ที่หนึ่งเรื่อง
แอร์เคลื่อนที่ครับในสายแคมปิ้งครับ
ที่หนึ่งเรื่อง สายแคมปิ้งนะยอมรับเลย GPX ถือว่าเดี๋ยวนะคุณอันวันนี้คุณอันติดธุระ
ครับ วันนี้ติดธุระครับ
นะวันนี้เป็นพี่เสาเป็นผู้จัดการฝ่ายขายโอ้
เป็นผู้จัดการฝ่ายขายของ JPX ครับใช่ครับ
ปีนี้กระแสมาแรงมากพี่
มาแรงมากครับ
หลายๆงานเข้าคนแคมป์ก็จะรู้ว่า JPX ไม่ได้มาทำธุรกิจ
ใช่ครับ
แต่ JPX มาเพื่อให้เกิดสีสันในงาน
ใช่ครับ
นี่คือต้องรับถือน้ำใจรวมไปถึงอันนะส่งถึงอันด้วยนะถือว่าขอบคุณมากน้ำใจ
ครับ ใช่ครับ ครับส่วนมากจะเป็น ลูกค้าที่เป็นครอบครัวนะฮะแล้วคราวนี้ในการกางเต็นท์แต่ละครั้งเนี่ยฮะด้วยสภาพอากาศของประเทศไทยบ้านเราอ่ะมันค่อนข้างที่จะร้อนใช่ไหมฮะคราวนี้
ครับผม
ผมเชื่อว่าลูกค้าทุกท่านที่มากางเต็นท์เนี่ยอยากได้ดื่มด่ำธรรมชาติจริงๆแต่ก็ไม่ได้อยากจะนอนร้อน
แล้วก็เนี่ยเห็นแล้วที่หนึ่งแอร์เกิลที่ยอมรับแล้วเดี๋ยวนี้มี
ถูกครับ
option วางข้างนอกมีท่อมีอะไร
ถูกต้องครับ
มีกี่ BTU พี่7,000
ของเราจะมีด้วยกันตอนนี้นะฮะ2รุ่น 7,000 BTU 9,000 BTU ใช่ครับ
ครับสอง แต่ตัวใหม่ตัวนี้กำลังว้าวมาก
ตัวนี้เลยตัวนี้นะฮะ
ตัวนี้กระแสมากพี่
ใช่ครับตัวนี้นะฮะ
และ นี่คือพัดลม
รุ่น 20 นิ้วครับ
ผมวางนะขอตัดเลยผมวาง5 เมตรที่ลมโอ้โห
โอ้แน่นอนครับ
super turbo
ใช่ครับเราเพิ่มสายไฟเข้ามานะฮะ
ครับพี่
4 เมตรนะฮะเพื่อให้ง่ายต่อการ
ยาวเลยเต็นท์หัวเต็นท์ท้ายเต็นท์จบไม่ปัญหาพี่
ยาวไปเลย ถูกต้องครับเพราะว่าคราวนี้ลูกค้าบอกว่าโอ๊ยเสียบไปแล้วอะสายมันสั้นจังเลยโอ๊ยต้องขยับปลั๊กอีกไม่ต้องแล้วฮะคราวนี้เราเพิ่มมาสายยาว4 เมตรเลยนะฮะ ตอบโจทย์ลูกค้าเบาเรื่องเบา
เบาสะดวก
เบาของเราอย่างคอนเซปต์เดิมนะฮะพัดลมรุ่น 20 นิ้วของเราก็คือขนาดเบายกขึ้นรถได้ง่ายเคลื่อนย้ายได้ง่ายนะครับ
และสลิมผมชอบเนี่ยแค่นี้เอง
ออกแบบ
เราแทรกไว้กับอะไรแทรกไว้กับเก้าอี้อะไรเนี่ยจบมันมีอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะพี่
Thermofil ครับ
ไอ้ที่มันร้อนแล้วมันจะตัด
ใช่ครับมันตัดการทำงานของมันเองครับมี Thermofil อยู่ในตัวนะครับตัวนี้นะ
โอ้โหนี่ ทำให้ไม่เกิดอันตรายไม่เผาไหม้ไม่ลัดวงจร
ถูกต้องครับ
แล้ววันนี้พิเศษด้วยอย่างที่บอกเมื่อกี้
ตัวนี้นะฮะเราลด
นี่ลดกันแบบเพื่อคนแคมป์เลยนะพี่นะ
คนแคมป์ในงาน
ติดต่อยังไงได้บ้างพี่ JPX Thailand เข้าไปดูในเพจได้ยังไงบ้างพี่
เข้าไปดูในเพจได้เลยนะครับ at sign ใน LINE แอดนะฮะ @JPX Thailand นะฮะหรือจะเป็นช่อง้ทาง
ได
Facebook ก็ได้นะครับเรามี call center รับให้กับลูกค้าอยู่ตลอดนะฮะลูกค้าสามารถสอบถามได้ตลอดนะฮะ
อย่าลืมครับความสุขของคุณขาดไม่ได้ ถ้าไม่มีแอร์และพัดลมง่ายๆเลย JPX Thailand
JPX ครับ
ก็ถือว่าเป็นน้องใหม่
มาก
ใหม่ใหม่
ใหม่ใหม่มากด้วย
ใหม่มากนะอยู่กับเจ้าของหลายคนพูดถึงความดีงามของที่ความสวย
ครับพี่
อันดับแรกเลยพี่ตั้งใจอะไรให้มันเกิดเทนชิแคมป์ครั้งนี้
เราอยากทำที่นี่ให้เป็นเหมือนบ้าน
บ้านเนี่ยความหมายของพี่
ใช่ครับบ้าน
บ้านของพี่เป็นไงบ้านพี่ใหญ่เหลือเกิน70 กว่าไร่
ก็คือทุกคนมา เหมือนอยากให้เขาได้ความอบอุ่น
อื
ข้างล่างเห็นข้างบนข้างบนเห็นข้างล่าง
ม ว้าวไอเดียดีไม่เหงา
ไม่เหงาแล้วก็private
private
ไม่แออัด
ไม่แออัด
ครับผม
นี่คือหัวใจโจทย์คนทำอีกหนึ่งไฮไลท์ที่ไม่พูดไม่ได้
อันนี้คือโจทย์เลย ครับ
ห้องน้ำ
ยินดีครับพี่
นะเป็นไงบ้างพี่ห้องน้ำ
ก็ห้องน้ำเนี่ย
พี่สัมปทานอุปกรณ์ห้องน้ำที่ถูกที่สุดในประเทศไทยไหมครับหรือว่าทำยังไง
คืออย่างนี้พี่คือเราทำเนี่ยเราไม่ได้ทำเพื่อเชิงพาณิชย์
ครับผม
หนึ่งเลยเนี่ยเราทำเพราะความสุข
ครับผม
การที่เรามาแคมปิ้งเนี่ยเราขนของ เราแบกของอุปกรณ์มากว่าจะกางกว่าจะรื้อกว่าจะเก็บทุกคนมีความเหนื่อยใช่ให้เขาหายเหนื่อย
โอ้โห เยี่ยมมากพี่ห้องน้ำพี่นะ
ครับ
ก็ถือว่า ดี ครบแล้วก็ทุกอย่างบรรยากาศเขาบอกว่าอันดับต้นๆผมเอาใจช่วยทำให้มันดีขึ้นอนาคตมันจะดีกว่านี้แน่เลยมีในใจแอบเฉลยด้วยมีอะไรเงี้ย
ขอบคุณ ก็หวังครับ
หวังนะพี่
คือตอนนี้ผมไม่ได้มุ่งในเรื่องของผลกำไร
ครับผม
เพราะว่าถ้ามุ่งในเรื่องของผลกำไรอะเราจะไม่ได้ทำขนาดนี้
เราไปต่อไม่ได้มันจะติดตลอดเลยพี่
ใช่เราทำเพื่อว่า หนึ่งเลยล่ะเรามีความสุข
ความสุข
แล้วเราอยากให้ทุกคนมาเนี่ย
ครับผม
แค่ชม
ครับ
ว่า happy แล้วกลับมาซ้ำ
พูดถึงเราก็ แอบยิ้ม
ใช่ครับ
แอบยิ้มแอบมีความสุขเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับพี่
พูดถึงเต็นท์มาร์กหน่อยมีความ
เต็นท์มาร์คของผมเนี่ยตัวแรก
มัน ตัวแรกนะอ๋อโอเคโอเค
นี่ ผมจะใช้ตัวนี้ซึ่ง
ตัวดีเซมเหรอ
ใช่ครับดีเซมครับใช้ดีเซม
ตัวดีเซม December อย่างที่เขา
ใช่ครับ
December ตัวนี้สีเข้มเลยนะ
สีเข้มเขาเรียกพระธุดงค์เลย
ตัวนี้โอเค <laughs> เพราะสายป่าด้วย
สายป่าสายป่าสายป่า
ตัวแรกมีความชื่นชอบอะไรในความเป็นเต็นท์มาร์คพี่
ใช่ครับ คือ ผมซื้อมาครั้งแรกนะ
ครับ
เปิดซ้ายเปิดขวา
เปิด
เปิดข้างหลังเปิดข้างหน้า
ไม่ดูคู่มือเลย
ไม่ดูเลย
มันเปิดได้หมดวะ
เราดูจากในรูปที่เขาลงใน Facebook ไงเราก็แบบเฮ้ยมันเปิดได้
พี่ต้องคิดว่ามันเสียหรือเปล่าวะมันลืมเย็บหรือเปล่าทำไมเปิดได้ทุกมุมอะไรเงี้ยเปิดหลายๆมุม
เออ เย็บหรือเปล่า และ คนเดียวกางง่ายกางสบาย
โอเคจบผมว่าจบหลายคนพูดคำนี้มาตลอด
จบ จบ คนเดียวกางง่าย
ทั้งสองเทปที่เราเล่างาน
ใช่ครับ
meeting อันนี้เพราะว่านี่คือความดีงามและก็ความชื่นชอบจากเป็น lover ของเต็นท์มาร์คคนหนึ่ง
อ่าครับผม
นะครับ เข้าไปได้ความรู้อะไรบ้างอ่ะได้อะไรบ้างเข้ามาเนี่ยนอกจากโดนป้ายยามาเนี่ย
ก็ได้ความรู้ว่าผมไปถามในกลุ่มเลยว่า
ครับผม
เต็นท์มาร์กอะ กางยังไงไม่ให้ร้อนครับ
ครับผม
ในกลุ่มก็บอกว่าอ๋อกางเสร็จแล้วก็ไปอยู่ใต้ต้นไม้ครับจะได้ไม่ร้อน
เต็นท์นี้เล่นตลกตลกดีอ๋อก็ถูกของพี่เขาถูกของเขา
เขาบอกว่าให้ใช้พัดลมดีๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็คือ มีอุปกรณ์ช่วยหน่อยใช้พัดลมดีๆนะก็จะช่วยกันได้
ครับ
ณตอนนี้อัปเดตติดตามได้ช่องทางไหนบ้างครับพี่
ก็ทั้งเทนชิแคมป์แล้วก็เต็นท์เพจของเต็นท์มาร์คของเราก็จะใครยังไม่ได้กดก็ลองเข้าไปดู
นะลองเข้าไปดูลองเข้าไปสัมผัสดูว่า ป้ายยากันยังไงให้ความรู้กันยังไงส่วนของพี่หน่องก็เหมือนเดิม
39 เจ้าไฟโตเหมือนเดิม
ก็เข้าไปดูอัปเดตสินค้าอัปเดตความรู้กันนะ
ใช่ครับใช่ครับ
service เรื่องราวของแสงสว่าง
ใช่ใช่ตอนนี้ฝากประชาสัมพันธ์
ได้เลยพี่ได้เลยครับ
ไฟแฮนด์เลิกผลิตแล้วนะเข้าไปติดตามในเพจไฟแฮนด์ได้ครับ
ก็เข้าเขต rare item
เข้าเขต rare item แล้ว
เข้าเขตเข้าพื้นที่
ใครมีไว้ก็โชคดี
นะ
ใครยังไม่มีรีบหา
ซึ่งตอนนี้มีอยู่ที่39
ก็พอได้
ก็พอได้
ขายของด้วย
นี่เรากระซิบกันดังเลยหรือเปล่าพี่ตามนี้สนุกสนานแล้วก็เดี๋ยวครั้งหน้าเจอกันก็ทักทายพี่น้องเหมือนเดิม
ครับผม
พี่โอเคเดี๋ยวเราชมบรรยากาศอื่นๆไป
สนับสนุนโดย m a d Fox Outdoor มีนัดคาเฟ่นัดกันดูแลสุขภาพ
ทำไมถึงเลือกเต็นท์มา
มันกางง่ายครับเราก็ได้ วัสดุมันเป็นผ้ามันก็คิดว่ามันตอนที่แรกซื้อคิดว่ามันน่าจะช่วยเรื่องอุณหภูมิได้
อ่าฮะแล้วพอใช้จริง 5-6 เดือน
ก็ไม่ช่วยครับเพราะที่นี่ประเทศไทยครับ
<laughs> นี่คือความจริง
ใช่
ยิ่งกว่าจริง
ใช่
มันก็จะมีมันแทบจะแบบเขาเรียกอะไรนะมันไม่ได้จบได้นอนได้มันต้องมี cot มีอะไรอันนี้
ใช่ครับ
ความอันนี้มุมมองจากคนข้างนอกรู้สึกไงบ้างกับการที่ต้องมี option เพิ่มที่แบบมันไม่ใช่เต็นท์ที่จบในตัวมัน
จริงๆถ้าจะพูดอย่างนั้นมันก็เป็นทุกเต็นท์นะ
เป็นทุกเต็นท์ใช่ไหม
ใช่เพราะว่าถ้าไปซื้อเต็นท์อื่นถ้าจะนอนกับพื้นมันก็ต้องไปซื้อแผ่นรองนอนอยู่ดีถ้าแผ่นรองนอนมันก็มีทั้งที่เป็นแผ่นเฉยๆแล้วก็เป็นที่สูบลมอีกมันก็ยังไงมันก็ไม่จบ
มันก็ไม่จบนะมันก็แล้วแต่โอเควันนี้มา meeting ถือว่าเป็นยังบรรยากาศเป็นไงบ้างวันนี้เพิ่งมาด้วย
เพิ่งมาก็ ยัง เขาเรียกไงเข้ามาดูตอนแรกก็เอ๊ะแดดจะร้อนหรือเปล่าก็ลานดี
ร้อนจริง
ร้อนจริงแต่ว่าลานดีครับแล้วก็ พอมาดูว่ามันมี มารวมกันเยอะก็ happy ครับ happy
นะฮะโอเคเดี๋ยวคงมีลุ้นรางวัลไหม
โอ้แน่นอน
แน่นอน
อันนี้ตั้งใจมาลุ้นเลย
เอารถมาเลยเคลียร์รถมาเลยเอารถแบบโล่งๆเลย
ใช่ครับ
หมายถึงว่าเพื่อนขโมยของไปหมดแล้ว วันนี้บรรยากาศความสุขนะพี่นะ
โอ้โหหาดูยาก
หาดูยากหาดูยากมากแล้วก็เรามักจะเจอความสุขเหล่านี้ผมว่านี่แหละเรามาแบ่งปันกันแล้วก็คุณสามารถเลือกความสุขนี้ได้เล็กๆน้อยๆแล้วแต่สะดวกกันนะพี่นะแล้วแต่ว่าจะอยู่กลุ่มไหนปลายปีนี่โอ้แคมป์เยอะมากเลยพี่
ใช่บ้านเราอ่ะมันต้องบอกว่าภูมิอากาศบ้านเรามันเอื้ออำนวย หน้าฝนก็ไม่ต้องอ้างคนชอบหน้าฝนเพราะมันได้อีก feel หนึ่ง
ถูกต้องพี่
ใช่ไหมพอหน้าฝนแล้วไปอะไรก็เป็นหน้า หนาว
หน้าหนาว
หน้าหนาวก็ high season ของเราอาจจะน้อยหน่อยแต่ว่าไม่เปียก
ไม่เปียกไม่เปียกได้ครับใช่ใช่ถือว่าเกือบทุกฤดูกาล
บ้านเรา
ประเทศไทยนี่ลูปได้หมดถ้าอยากจะแคมป์จะเที่ยวกันจริงใช่แล้วก็ฝากแล้วกันครับเที่ยวแล้วแบบดูแลธรรมชาติกันนะพี่แล้วก็เผื่อแผ่กันลงรูปอะไรเงี้ยไม่ขิงกันมีป้ายยากันบ้างนิดหน่อยไม่ว่ากันแต่ว่ามีความสุขเป็นกิมมิคได้วันนี้เจอเพชรเจอเรื่องราวอย่างเงี้ยแล้วก็ผมว่าผมอาสาเลยผมว่าเนี่ยเราก็จะอัปเดตวิธีคิดของเรานะพี่เนาะ ไม่ถูกไม่ผิดนะครับแต่คุณก็คิดได้แต่เรารู้สึกเราคิดอย่างนี้แล้วก็มันก็มีเหตุและผลของเราอยู่นะวันนี้ก็เติบโตไปด้วยกันเห็นปรากฏการณ์ไปด้วยกันมันจะไปแค่ไหนผมว่าทุกคนรวมกันนะแล้วก็สนุกกับมัน enjoy enjoy เป็นไงบ้างพี่กับงานครั้งนี้
ผมสนุก
สนุก
สนุกผมไม่ได้คิดอะไรเยอะ ไม่ได้คิดสนุกกับ
เรา
การเตรียมงาน จะได้มากได้น้อยสมาชิกที่มา แขกที่ walk in เข้ามาของเทนชี่ด้วยนะ จะมากกับน้อยพี่ไม่ได้ซีเรียสแต่ให้ทุกคนที่มาให้เจอกับบรรยากาศที่เป็นของคนที่ชอบแคมปิ้งจริงๆ
นี่แหละเห็นไหมบอยเนี่ยคนรุ่นนี้เขาตอบกันดีขนาดนี้พูดถึงเทนชีหน่อยพี่ถือว่าเป็นกระแสดีมาก
ก็ต้องบอกนะครับว่า
เป็นลานเป็นเต็นท์ ที่ดีมากเลย
ปีนี้นะครับถ้าเกิดว่าใครที่เป็นนักแคมป์เนี่ยถ้าไม่ได้มาเทียนชีเนี่ยผมบอกเลยตรงๆเลย
ไม่เกินไปเหรอพี่พูดอย่างนี้
ผมพูดตรงๆเลยต้องมานะครับ หนึ่งในเมืองไทยนะครับถ้าใครไม่รู้จักเทนชีเนี่ยผมบอกตรงๆเลยนะครับว่าเอามากๆนะครับ
แครอทเอางี้ว่าหัวใจของคนไปแคมป์เนี่ย
ขอเสียงปรบมือกับเด็กๆครับ
บรรยากาศเราไม่มีริมน้ำ
ครับผม
นะอากาศหนาวก็ไม่หนาวแต่อากาศเย็นสบายไม่ร้อน คุณต้องการอะไรบ้าง
ครับ
ใน
การไปแคมป์
ในการไปแคมป์ในลานกลางเต็นท์
มันตอบโจทย์
ห้องน้ำก็ถือว่าตอบโจทย์เยอะ
สุดยอด
สะอาดมากครับสะอาด ห้องน้ำสกปรกผมไม่อื้อนะ
ใช่
ผมไปเข้าห้องน้ำจริง
ได้ก็ถือว่า
ห้องน้ำ
สำคัญ
สำคัญ
เรื่องห้องน้ำความสะอาด
แล้วคุณก้องเป็นน้อง
กระซิบอีกนิดเดียวครับ
นี่ว่า
วันนี้ ท่านประธานสองนอนหน้าห้องน้ำครับผม
โอเคครับเพราะอะไรครับ
ลูกค้าเยอะลูกค้าเยอะ
ไม่ขนาดนั้น ระดับที่สองอ่ะเขาจะมีคนแบกไปนอนในห้องน้ำ <laughs> ไม่น่า ไม่ได้น่า
เดี๋ยวก็ต่อยล่วงเราเดี๋ยวก่อน
สำหรับที่นี่ครับนอกจากลานกางเต็นท์ก็ถ้าใครอยากเป็นลักษณะงานอีเวนต์
ครับยินดี
เราก็ยินดีนะพี่
ยินดีเลยครับ
ต่อไปมันจะมีเรื่องของ camping บ้านพักเสริมไหมพี่
อนาคตเนี่ยที่ plan ไว้เนี่ยอยากจะสร้างให้น้อยหลัง ก็คือ1 ถึง 2ไม่เกิน3
แค่นั้นเองนะพี่
คือเราเอา private เลย แล้วก็ให้มาทั้งครอบครัว
โอเค
ก็คืออาจจะมี
ถึงจะน้อยแต่ได้กลุ่มได้ก้อน
ได้กระชับใช่ครับเราจะไม่สร้างให้มันเป็น
โอเคเป็นไอเดียกันแล้วก็รอติดตามแล้วตอนนี้อัปเดตติดตามยังไงได้บ้างพี่
ก็เบื้องต้นนะครับติดตามที่เพจเทนชีแคมป์
เทนชีแคมป์
search ได้เลย
ครับผม
ก็คือขึ้นเทนชีแคมป์เลยหรือจะติดต่อมาทางเบอร์โทรก็ได้
ครับผม
นะครับก็เบอร์โทรก็จะเป็น 089 206
ครับผม
7535 วงเล็บนิดนึงถ้าโทรหากล้องแล้ว
ครับ
กล้องไม่โทรกลับ
ครับผม
อย่าคิดว่าเราทางเรา
ไม่สนใจนะ
คือไม่มีสัญญาณ
ไม่มีสัญญาณ
ให้ add ไลน์
นะช่วงนี้นะอนาคตกำลังปรับปรุงกันอยู่นะ
ใช่ครับ
add ไลน์มา add ไลน์ไหนพี่
add ไลน์จะเป็นเบอร์โทรเลยครับ 089
ก็เบอร์โทรนั้นน่ะ add ไลน์เข้ามา
ใช่ครับเพราะว่าในนี้เราใช้ระบบ Wi-Fi หมด
Wi-Fi
สัญญาณอินเทอร์เน็ต
เพราะฉะนั้นพอไลน์ก็จะเด้งรับรู้กันได้อีกช่องทาง
ใช่ครับแล้วก็จะโทรสื่อสารกันได้โดยตรง
สบายมากผมว่าถ้ารักกันจริงอยากมาจริงเรื่องสื่อสารไม่ใช่ปัญหา
ใช่ครับ
ติดต่อกันได้แล้วก็เดี๋ยวทางนี้จะดูแล
ครับ
ต่อเป็นอย่างดีแล้วก็จะมาเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกัน
ใช่ครับ
พี่อนาคตก็ติดตามได้แล้วกันถือว่าหนึ่งงานดีๆครั้งนี้นะพี่เนาะอีเวนต์เริ่มมาแล้ว พื้นที่เปิดให้เพิ่มความสุขส่งต่อความสุขกันก็ลองดูนะแล้วก็คนแคมป์อย่างเราก็ส่งต่อความสุขมอบความสุขซึ่งกันและกันอยู่แล้วเหมือนณวันนี้กำลังมอบความสุข
ใช่ครับ
ก็เป็นบรรยากาศค่ำคืนครับแห่งความสุขครับเต็นท์มาร์คแอนด์เฟนครั้งที่3นะครับครั้งนี้เราอยู่ที่เทนชิแคมป์นะครับแล้วก็เป็นแคมป์น้องใหม่แล้วก็งานกิจกรรมครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่3แล้วนะครับแล้วก็บรรยากาศกำลังคึกคืนนะฮะ สนุกสนานแล้วก็วันนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับส่วนต่างๆที่เกี่ยวข้องนะครับไม่ว่าสปอนเซอร์ต่างๆหรือบุคคลที่สัมภาษณ์ต่างๆหรือไปเจอแฟนรายการก็ต้องขอบคุณครับที่ทักทายพูดคุยกันแล้วก็ เน้นย้ำเรื่องคอนเทนต์ที่เคยทำกันนะครับก็ฝากติดตามเราด้วยแล้วกันนะครับหากใครสนใจติดตามในส่วนของเต็นท์มาร์คนะครับเต็นท์มาร์ค Club Thailand ก็เข้าไปดูได้ที่อยู่ที่ให้เอาไว้นะครับแล้วก็ฝากติดตามรายการของเราด้วยนะครับ Rare Camping นะครับพบกันทุกวันเสาร์นะครับ 10 นาฬิกาทางช่อง MVTV 75 MVTV Channel นี่เองนะครับหรือว่าถ้าดูไม่ทันก็เข้าไปดูในเพจ Campster นะครับแล้วก็ติดตามเราได้ก็ฝากติดตามด้วยครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับท่องเที่ยวเดินทางแคมปิ้งหาความสุขอย่างเงี้ยครับมิตรภาพใหม่ๆในลานแคมป์ที่เจอกันวันนี้หมดเวลาแล้วครับสวัสดีครับ